สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการตีสิบเดย์ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้หนึ่งคนในเพียงไม่กี่คนของวงการนะฮะที่ยังไม่เคยมานั่งคุยกับเราตรงนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
หู คุณผู้ชมมันคงต้องเป็นนานมากเพราะคุณอาเนี่ยเขาอยู่ในวงการนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วนะคะ
บ้า
แต่ว่า ไม่ถึงหรอคุณอา
ก็ปีนี้ปีที่สามสิบห้าเองนี่นี่นี่ดูหน้านี่อายุก็เยอะแล้วย่างสี่สิบสองแล้วแก่มาก
โอ้ ย
อย่าให้ต้องเล่นมุกเยอะ
คุณอาต้องหยุดเล่นมุกก่อนเลยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเขาทำไมเพชรอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เคยมานะคุณอา
อืม
จริงๆอ่ะเขาเป็นลูกครึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่เป็นลูกครึ่งที่ มีความเป็นไทยไทย
อืม
อะไรที่มาวัดความเป็นไทยรู้ไหม ความเป็นสายมูคุณอา
เอาแล้ว น่าสนใจขึ้นมาในบัดดลทันทีนะฮะขอเชิญได้พบกับคิมเบอร์ลี่แอนโวลเทมัสครับเชิญ สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ เนี่ยแต่กี้นี้แพทบอกในช่วง introduction บอกว่าคิมเนี่ยเป็นนางเอกลูกครึ่งที่มีความเป็น
ค่ะ
ไทยไทย
คือตอนที่เรามาเมืองไทยแรกๆอะค่ะก็อายุประมาณแบบแปดเก้าขวบอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบ หลายๆคนรอบข้างที่เป็นคนไทยเขาก็จะแบบจะมีเคล็ดจะมีแบบการถือนู่นถือนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น ฝาหม้อข้าวห้ามวางแบบคว่ำไว้นะต้องแบบแบไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาถืออะไรอย่างเงี้ยปลาสมมติกินปลาก็คือต้องให้หมดด้านเดียวให้หมดก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเรือคว่ำเขาถือ
ห้ามพลิกปลา
ห้ามพลิกปลาใช่
ห้ามพลิกปลา
ห้ามพลิกอ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือต้องทานให้หมดก่อนข้างหนึ่งแล้วก็ค่อยพลิก
อืม อืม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 อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบกินข้าวอยู่แล้วก็แบบทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามร้องเพลงตอนทานข้าว
ก็จะโดนแบบอุ้ยอย่าร้องเพลง เดี๋ยวได้แฟนแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนแก่มันมันเสียหายตรงไหน
ใช่ ฮะ
ขอเหตุผลดีๆหนึ่งคำคนแก่มันไม่ดีตรงไหนคิมเบอร์ลี่
โอ้
ไม่ไม่มี
ไม่มี
เห็นไหม
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มี
ก็แค่
โอ้แต่คิมก็คือไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
ไม่เข้าใจ
<laughs> ไม่เข้าใจ
ทำไมการร้องเพลงไปกินข้าวไปถึงจะต้องได้แฟนแก่
ค่ะ
ใครเป็นคนถือ
เนี่ยก็ก็ตั้งคำถามเหมือนกันค่ะว่าใครเป็นคนถือทำไมต้องมีแบบห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
จนมันก็ ซึมซับเข้าไปในร่างเราเอง
ว่าเราเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า
<laughs> แล้วเราก็ แล้วเราก็กลายเป็นว่าแบบเออฝังในใจเลยว่าแบบเออห้ามทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเดินข้ามผู้ใหญ่ก็ต้องก้มต้องแบบเดินดูใครดูทีวีก็ต้องก้มต้องสวัสดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบมันปลูกฝังมาเลยอะค่ะตั้งแต่เด็ก
ก็ก็กลับกลายเป็นคนที่เชื่อในหรือว่าเข้าซึ้ง ถึงวัฒนธรรมไทย
ใช่ค่ะ
ของของบ้านเรามาโดยตลอดทั้งที่คิมก็เป็นลูกครึ่งเยอรมันใช่ไหม
เยอรมันใช่ค่ะ
ฮะคุณแม่เป็นไทยคุณพ่อเป็นเยอรมัน
คนเยอรมันใช่
ทำไมอยู่ดีๆมันซึมเข้าไปยังไงซึมถึงขนาดคุณเนี่ยคือสายมูยืนหนึ่งเรื่องสายมูเลยอะคุณคิม
เออ เออ
ก็เหมือนพี่แพทนั่นแหละ
เห็นไหมก็ได้ ไม่แล้วไปสายมูยังไงใครเป็นคนชักชวนก่อน
ไม่ด้วยความที่แบบพอเราเข้ามาในวงการเนาะมันก็จะมีคนแบบชวนไปทำบุญค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มจากการทำบุญก่อนนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เริ่มแบบ up level อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเลย
<laughs> ใช่มีการแบบว่าเฮ้ยต้องไปไหว้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามี
อ่า
กำไลนะช่วงนี้ฮิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
ก็เช่ามาอ่ะใครว่าดีอะไรก็ทำหมดทำบุญเยอะอะค่ะแล้วอยู่ๆก็แบบก็จำสีเสื้อกาลากินีในแต่ละวันได้เองค่ะ
อืม
อย่างวันนี้มาถูกไหมคะถูกโฉลกไหม
วันนี้ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้ต้องสีอะไร
วันนี้ต้องสีแดงค่ะ สีแดงดีค่ะ
สีแดง
วันนี้ต้องสี
ใช่
ไปในโทนสีสด
แดง
ใช่
อ่า
สีแดง สีส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีที่ดี
ในวันนี้
ในวันนี้
อ่าเอ่อ
นี่จำได้เจ็ดวันเลยป่ะ
เจ็ดวันเลย
เจ
แต่ว่ามันเพิ่งมีแบบว่าเออเปลี่ยน เปลี่ยนในแต่ละปีอะค่ะตอนก็คืออันปฏิทินใหม่อะยังจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าพยายามกำลังท่องอยู่
ฮะ นี่เธอรู้ถึงขนาดเขามีเปลี่ยนสีปฏิทินกันเลย
ไม่คือเสื้อมงคลใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
เสื้อสีมงคลในแต่ละวันนะคะ
อ่ะสีมงคลของสีเสื้อที่จะต้องใส่มาในแต่ละวัน
เปลี่ยน
แต่ก็จะมีแบบว่าสีแห่งการเงิน สมมติว่าว่าสีเขียว สีสุขภาพหรือใครจะไปหาหมอก็ต้องเป็นสีนี้ <laughs> หรือว่าหรือว่าสีแบบวันนี้เราต้องไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบ
อ๋อ ธุร
เมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อธุรกิจเมตตามหานิยมเออเออ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็จะเป็นสีในแต่ละวัน แต่ว่าหลักๆที่เราจำได้ค่ะ ก็จะเป็นสีกาลากินีมากกว่าแบบ
การ
ว่าไม่ให้ใส่สีไหน
อ๋อสีที่ห้าม
เอ่อสี
วันนี้
ใช่
ที่
ห้ามใส่สีไหนคะ
วันนี้จริงๆห้ามใส่สีชมพู
<laughs> เออไม่
แม่อาจจะไปออนวันที่สีชมพูดี
อ่
เออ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 
ค่ะ
า
สมมติวันนี้
ค่ะ
ถ้าคิมไม่ได้ใส่สีแดงมาซึ่งเป็นสีมงคลนะฮะแล้วไปสีใส่สีแบบหายนะมา
มงคล
พอมานั่งอยู่นี้อะไรจะเกิดขึ้น
เคยมีนะคะ เหตุการณ์ที่แบบสมมติถ่ายละครแล้ววันนั้นแบบห้ามใส่สีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนั้นก็คือต้องใส่สีแดงเพราะ character ต้องใส่สีแดง แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์แบบชุดแบบนั่งนั่งนั่งอยู่สักพักนึงชุดแบบตกเข้าไปในน้ำก็ต้องไปนั่งไดเป็นครึ่งชั่วโมง หรือว่าแบบหกล้มอะไรเงี้ยสะดุดบันได แล้วคิมก็จะแบบแน่เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าสีแดงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนก็จะแบบว่าโอ้โอ้แป๊บนึงนะเดี๋ยวได้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
ก็คือไม่ได้เชื่ออะไรเลยเธอก็คือ
ไม่เชื่อเท่าไหร่
งมงายเลยคิม แล้วดูดวงไหมถ้าสายเนี้ยถ้าเป็นสายนี้จริงๆนะจะต้องชอบดูดวง
ชอบดูอะค่ะ
เลิ ศ
<laughs>
ก็คือฉันให้เธอสิบสิบสิบแบบไม่หักเลยคิม
ดูแต่ว่าเขาบอกว่าดูไม่ได้บ่อยนะดูละปีละครั้งแค่นั้น
ถ้าแบบเนี้ยจะต้องสืบเสาะ ว่าแบบที่ไหนดีที่ไหนเด็ดต้องไปไปไหม
เออ
นี่ตอนนี้ทุกคน คิดว่าคือเห็นภาพคิมคือเปลี่ยนไปแล้วนะหลังจากเทปนี้ออน
เออเออ ไม่ไม่ก็ก็ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายเนี่ยฮะไม่ได้ไปทำ
ค่ะใช่ไม่เสียหายเลยอืม
เออไม่เสีย ไม่เสียหายเลย
ถ้าอย่างเงี้ยคิมจะต้องมีเครื่องรางไหม
จริงๆเราก็จะพกพระเนี่ยแหละหลวงปู่ทวดอะไรเงี้ยค่ะเวลาเดินทางไกลๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่าแคล้วคลาด
แค่นั้นค่ะไม่ได้ไม่ได้แบบพกแบบโอ้โหต้องไปทั้งสร้อยใหญ่
ดี
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่มี
ใช่แค่สีเสื้อก็สบายใจแล้ว
เออเออ
เรามูทุกเรื่องไหม
มูเรื่องงานนะคะ
เป็นหลัก
เป็นหลัก
แล้วเรื่องความรักน่ะไม่ไม่มูหน่อยหรอ
เออหัวจงหัวใจมันต้อง
เอาจริงๆนะเรื่องความรักไม่เคยมูเลย
ก็เธอสวยไงเธอไม่ต้องมูหรอก
เลือกได้
โอ๊ย
เออสวยเลือกนะ
พูดไงดีอ่ะ
นี่ดีอ่ะเอาแสดงว่าเวลามูมูแต่เรื่องงาน
เออ
เรื่องงานขอให้โชคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้
อืม
มันจะ
happy
มันจะมีสักติ่งหนึ่งไหมล่ะที่แบบเวลาเรามูแล้วแอบติดเรื่องความรักไปนิดนึง
อืม
ก็อาจจะมีตอนที่แบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไงทำไง
<laughs> ก็จะมีแบบว่าก็จะมีคิดนิดนึงค่ะ
ไม่ต้องขอเลย
ใช่
อืม
ไปได้ดีไหมอ่ะเรื่องความรักไหนๆก็ เอ็ม เค ไปได้ดีไหม
เอ๊ะใครหิวอ่ะใครจะสั่ง เอ็ม เค
หมากปริญกับคิมเบอร์ลี่
อ๋อ
เออหมากคิมเออเป็นเป็นเป็นไงฮะเห็นหวานกันมากใน
ค่ะ
Instagram
ค่ะก็เรื่อยๆค่ะ
เจ็ดปี <laughs> เจ็ดปีแล้วอ่ะเออเรื่อยๆ
อุ๊ยเร็วเหมือนกันนะคิมเจ็ดปี
เร็วมากค่ะไม่น่าเชื่อเลย
เขาเพิ่งฉลองเจ็ดปีใน ไอ จี ของเขาสองคนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อหวานแบบมดแบบมดเป็นเบาหวานเลยแม้แต่มดก็เบาหวานอ่ะ
อืม
เออ
มีภาพ
หวานเฉพาะใน ไอ จี หรือเปล่า
อ่า
อ่าใช่
อ้าวใช่ด้วย อ้าว อะไร
ไม่ใช่ไม่จริงๆก็อยากจะฆ่ากันเหมือนกัน
อยากจะฆ่ากันเหรอ
<laughs> บางวันบางวันนะคะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมมันทะเลาะกันรุนแรงกันขนาดนั้น
มันก็น่าจะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละคิดว่า
โดยมากทะเลาะกันเรื่องอะไรคิมกับหมากเนี่ย
เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันแบบเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีเลยจะมีแบบเรื่องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบปกติเบสิกที่ทุกคนแบบเจอเลย
นี่
อืม
เออเอา
แล้วบางทีเราก็ทำงานเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าโอ๊ยก็ตัดสินใจสิอะไรว่าอยากกินอะไรกินอะไรก็ได้หิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็โมโหหิวก็ตีกัน
อืม
แค่นั้นค่ะแบบไม่ได้มีอะไรเลยแบบ
คุณเจ็ดปีที่ผ่านมาคุณไม่เคยเจอเรื่องใหญ่เลยเหรอเรื่องที่ทำให้มันแบบ ไม่ได้ฉันต้องฟาดฟันน่ะ
อืมก็มันก็ไม่ได้ใหญ่แบบถึงขนาดจะแก้ไม่ได้อะค่ะปีแรกๆก็ก็จะมีแบบไม่ค่อยเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจกันแล้วก็เรื่องความหล่อของเขา
ใช่ค่ะ อืมแต่ว่า
ถูกไหม
เรื่องผู้หญิงไม่มีเลยนะแต่ถ้ามี
มาถึงเรื่องขี้หึง
ค่ะ
จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าคิมเบอร์ลี่นี่ขี้หึงแบบสุดโต่ง
คิดว่าคิมเป็นคนขี้หึงอะค่ะ แต่มันยังไม่เคยมีเหตุการณ์ให้หึงขนาดนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
คือเราเป็นคนขี้หึงแต่ก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่จะทำให้เราแผงฤทธิ์ออกมาได้
ใช่
และอะไรมาวัดว่าเราเป็นคนขี้หึง
ใช่
ไม่รู้แต่ว่า คิดว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีอะไรแบบนั้นจริงๆเราอาจจะหงอยก็ได้นะ <laughs> เราอาจจะไม่ได้แบบเป็นภาพที่เราคิดในหัวแบบว่าโอ้ยจะต้องแบบวิแตกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่รู้สึกว่า รับไม่ได้อ่ะ
คำว่าขี้หึงของคิมเป็นแบบไหน
ไม่ไม่ชอบให้แบบหูตาแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เออ
<laughs> ไปวิบวับกับคนอื่นอะไร
ไม่ต้องวิบวับอะไรอย่าง
อืม
เออไม่ได้เลยเออ
เงี้ย ก็เลยรู้คือมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้เรารู้ว่าเออฉันเป็นคนขี้หึง
อ่า
อ่าเรารู้ได้ด้วยตัวเราเองอือฮึแล้วก็ไม่เคยแสดงอะไรไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ให้คิมต้องแสดงออกถึงความขี้หึงเลยถ้าที่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะเท่าที่รู้อะค่ะ
จริงอ่ะ เท่าที่รู้ตัว <laughs> ไม่จริงอ่ะอามีหลักฐาน
เท่าที่รู้
อ่า
อามีหลักฐาน ลองไปดูนะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่หมากปริญ เล่นบทเข้าพระเข้านาง กับนางเอกแล้วก็ปรากฏอยู่บนจอโทรทัศน์นะฮะในขณะที่ทั้งคู่นั่งดูทีวีอยู่ลองดูนะฮะว่าคิมเบอร์ลี่มีอากัปกิริยาอย่างไรชมครับ
เฮ้ยไม่ดูได้ไหม
ไปไกลเลย ไปไกลๆเลย ใช่ละ ใช่ละ
ไปไกลๆเลย
ไปไกลๆเลย
นี่คืองานนะครับ
ไม่ขอเล่าก่อนนะคะคือ เรื่องนี้มีมี love scene เยอะพี่แอนก็บอกทุกคนก็บอกว่าเรื่องนี้มี love scene เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นช่วงแรกๆเป็นแบบช่วงตอนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคิมห้ามดูนะตอนหนึ่งแล้วก็อ่ะตอนหนึ่งเราก็ไม่ได้ดูแล้วอันเนี้ยมันคือตอนแบบหกเจ็ดแปดเก้าแล้วอะ
อืม ทำไมยังมี
แล้วเราก็นั่งดูอยู่แบบแบบไม่ได้คิดอะไรไงแบบไม่มีอะไรแน่นอนดูอยู่เลยก็
เออก็คือมันหมดไปแล้วนะตอนหนึ่งตอนสองอ่ะ
ใช่แล้วมันมันก็ขึ้นเลยอะ ว่าเอ้าทำไมมีอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
พอติดตาแล้วเดี๋ยวมันจะ ใช่ไหม
มันหลอนมัน
มันจะหอนแล้วมันก็จะหาเรื่องตีกับเขาอะเนอะ
มันจะหลอน
เอ๊ะทำไมถึงรู้อะคะ
<laughs>
นะ
ทำไม
ไม่ดูดีกว่าไม่ดูแล้วเออเดี๋ยวผ่านผ่านไปแล้วแล้ว
เออ
อืม
พี่หมากหึงคิมบ้างไหม
เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะเพราะว่าละครเรื่องต่อไปของคิมแซ่บมากเหมือนกัน
นี่ มีเอาคืนมีเอาคืนเออ
ใช่อุ้ย
แล้วเขามีแสดงอาการหึงเราไหมหรืออย่างเช่นเวลาที่เราไปทะเลเราแต่งตัวสวยงามเอ้ยชุดนี้ผมไม่ให้ลงนะ
มีไหม
อ่ะชุดนี้ผมให้ลงได้เท่านี้นะ
เราก็จะถามเขาทุกครั้งค่ะว่าแบบเอออันนี้มันมันโปมากไหมอะไรอย่างเงี้ย
ความรักที่นำไปสู่ความหึงหวงหวงก็เพราะรักนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดบอกว่าหมากบอกคิมบอกว่าเอาละเอางี้ไม่ต้องหึงอะไรมากไอจะไปสักชื่อของคิมที่ตัวเขาเลยเขาพูดอย่างเงี้ย ใช่ใช่ไหมครับคิม
คือเขาไปไปออกรายการแล้วเขาก็พูดอะค่ะว่าเขาจะจะสักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเขาก็เคยพูดกับเราแต่เราก็
เออ
เราก็บอกโน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้อะคิดว่าเอาเอาไว้ในใจก็พอแล้วอะ
นี่
มันไม่ภูมิใจเหรอคิมที่แบบผู้ชายเขาอยากจะมีชื่อเราบนเรือนร่างของเขาไปตลอดชีวิตนะ
ไม่เอาไม่เอา
เราก็แล้วเราบอกเขาว่าอะไรอ่ะไม่ต้องดีกว่า
อืมเราก็เลยบอกว่างั้นถ้าในอนาคตอะ
อืม
มีลูกแล้วก็ค่อยสักชื่อลูกแล้วกัน
อ่
อ่
อะไรอย่างเงี้
า
า
ย
ถ้าผู้หญิงได้พูดถึงเรื่องของการมีลูกก็แสดงว่าเขาก็จะต้องมองแล้วแหละว่าคนเนี้ย
อืม
ใช่
มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าคือหมากปริญแน่นอน
อืม
ก็ใช่ค่ะ
ว้า
เนาะ
<laughs> แค่คำนี้คำเดียวเนาะเออแค่คำนี้คำเดียวคนก็จะก็จะฟินกันไปเอ่อพูดถึงเรื่องน้ำหนักนิดหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
เอ่อน้ำหนักเห็นบอกครั้งหนึ่งน้ำหนักของคิมนี่ขึ้นสูงมาก
ค่ะ
เอ่อหนักเคยอ้วนสุดเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่าค่ะ
ไอ้ยา
ใช่ตอนนั้นคือตัวใหญ่มากค่ะ
ตัวใหญ่
นั่นคือช่วงแรกๆไหมคิม
นั่นคือช่วงแรกๆเลยอะค่ะแล้วก็พอรู้ว่าแบบเออจะต้องมาถ่ายละครอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้เราต้องแบบต้องมาลดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีการใช้วิธีที่ผิดๆมาเหมือนกันนะคะก็คือกินยาลดความอ้วนอะไรเงี้ยยากดประสาท
อ่า
อืม
จนทำให้แบบเป็นลมในห้องน้ำเลย
ฟังไว้นะฮะสำหรับท่านที่กินยาลดความอ้วนนะฮะยากดประสาททั้งหลายฮะ
ใช่ ค่ะ
ล้มในห้องน้ำเป็นลมเลยเหรอ
ใช่ค่ะคุณพ่อต้องมาแบบพังประตูเข้ามาเลยอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าบอกว่าแบบเราไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่กลัวมากแล้วก็ไม่กล้ากินยาอะไรที่มันทำให้แบบผอมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณ
ก็เลยเริ่มจากการออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหาร
เพราะตอนแรกๆมาเนี่ยต้องบอกว่าแรกๆมาคิมเหมือนจะเป็นแบบนางเอกตัวแบบอวบที่สุดเลยไหมในในในรุ่นเดียวที่คิมเข้ามา
ใช่ ใช่
เพราะว่าก็มีเสียงแซวมาจากกองถ่ายว่าคิมเบอร์เลอร์คิมเบอร์เลอร์คิมเบอร์
ใช่ไหม
ใช
ใช่ไห่ม
แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร
โอ้
เวลากลับบ้านไปทีไรคือพ่อก็จะแบบไปทำอะไรมาเนี่ยไหปลาร้าขึ้นแล้วพี่ผอมแล้วอะไรเงี้ยกินเข้าไป
โอ้แสดงว่าคุณพ่อชอบแบบ
คือทุกคนจะแบบ support เราที่บ้านเราจะ support เราให้เราแบบว่า healthy เราก็แบบโอเคมันไม่ healthy ใช่ไหมโอเคได้งั้นก็ถ่ายละครใครจะว่าไงคิมเบอร์เลอร์ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ไม่สนใจพระเอกอะไร
พอพ่อเราบอกว่ามันต้อง healthy
แต่พอละคร on air แล้วนั้น
เราเห็นเลย
เห็นเลยอ๋อเออที่เขาเตือนกันมา <laughs> เออที่เขาบอกว่ามันตัวใหญ่มันมันจริง เราก็เลยแบบ
เออ
พ่อ ไม่ได้แล้วจริงๆ I healthy นะ I ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีแน่นอน <laughs> I ต้อง I ต้องลง
เออ
<laughs> ก็ไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเขาโอเคเข้าใจว่ามันเป็นอาชีพเรา
แต่แน่ๆก็คือตะกี้นี่คุยกันถึงชุดว่ายน้ำว่าคุณหมากเขา หวงหรือเปล่าเราไปรวบรวมเอาชุดว่ายน้ำมาให้ดูนะฮะว่าจริงๆแล้วคิมก็เป็นคนที่รักสายลมแสงแดดพอสมควรนอกเหนือจากเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่จะต้องดูแลแต่ก็ชอบดูแลการออกไปสู่ข้างนอก
อุ้ยสวยอ่ะ
เซ็กซี่มากครับ นี่ครับ
เอ้ยสู้พี่แพทไม่ได้หรอก
ฉันไม่สู้เธออยู่แล้วคิม ฉันจะไปสู้กับเธอดูสิคุณลายหน้าท้องคุณดีมากเลยอ่ะ
เนี่ยฮะ โอ้โหมีซิกแพคด้วยนิดหน่อย
ออกกำลังกายเยอะค่ะ
นี่ก็ เบาๆ
คุณคิมคุณสู้แดดมากเลยคุณสู้แดดเหลือเกินอ่ะ
เบา
เนอะสู้แดดมากสู้แดดมากนี่
อ่ารอยสักแผ่นหลัง
รอยสัก
ๆรอยสัก
ของผู้นั้นคือผู้ใด
ของใครคะ
<laughs> คนก็รู้ว่าใคร
<laughs> ก็เป็นคนที่ออกแดดอยู่ตลอดเวลาชอบเป็นเป็นคนชอบทะเลมาก
ชอบไปทะเลมาก ใช่ค่ะชอบทะเลชอบออกแดด
ไม่ห่วงผิวบ้างเหรอเป็นดารา คนคนนี้เดินไปขึ้นรถนะยังแบบ เอามือปิด
คิมทุกวันนี้ฉันใส่เสื้อ
นิดเดียวเอง
ที่เขียนว่า ยู วี protection นะจ๊ะ เออเสื้อคลุมใส่กับรถอะก็คือต้องมีเขียนคำว่า U ที่มันเสื้อกัน ยู วี อะคุณอา
ยูวี protection คนนี้
อืม
ก็คือกลัวมากแต่คุณน่ะภาพแต่ละภาพก็คืออ่ะ
ต้องใส่
อ๋อเราเล่นกับพระอาทิตย์อย่างเงี้ยอ้า ตลอดเวลาเลยอะ
<laughs> เราเล่นกับมัน
ใช่คิมเป็นคนที่ไม่ไม่กลัวแดดเลยค่ะอืม
แล้วคุณไม่กลัวผิวคุณเสียเหรอคุณคิม
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ต้องดูแลผิวเราด้วยคือไม่ใช่ว่าเราไปออกแดดแล้วเราก็ไม่ดูแลนะเราเราออกแดดเราก็จริงแต่ว่าเวลาเรากลับบ้านมาเราก็ต้องทาผลิตภัณฑ์ที่มันบำรุงผิวด้วยอะค่ะอย่างเซวา
อืม
H White Serum เนี่ยทุกครั้งเวลาแบบไปออกแดดอะไรเงี้ยก็จะทา มันก็เหมือนแบบปลอบประโลมผิวได้ด้วยจาก sunburn อะไรเงี้ยค่ะ
เซวาเอจไวท์เซรั่ม
ใช่ ขวดสีขาวค่ะ
เอาของเราขวดขาว
ขวดสีขาว
ใช่ ขวดสีขาว
มีไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แต่เขาเป็นเพื่อนกับขวดแดงใช่ไหมคะ
มาขวดสีขาว
ใช่ค่ะ ก็คือเจ้าของพี่วุ้นนะคะพี่วุ้นเส้น
อ่า
ของวุ้นเส้น
คือพี่พี่วุ้นเนี่ยคือเคยท้าบทามให้เราลองดูผลิตภัณฑ์อันนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ท้าบทามให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แต่ว่าด้วยความที่ คิดว่า standard คิมเป็นคนที่ตั้งแต่กลัวเรื่องยาลดความอ้วน คิมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เวลาจะกินอะไรเข้าไป ใครอยากให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือต้องลองก่อน คิมเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องลองด้วยค่ะ ว่าแบบเฮ้ยเราแพ้ไหม เพราะว่าถ้าเรา once เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราก็อยากที่จะพูดได้เต็มปากจริงๆ ครั้งแรกที่ใช้ คือทาตอนคืนนะคะ ทาแค่ตัวเดียวเป็นเซรั่มแต่ว่าคิดว่าเป็นเป็นแทนมอยส์เจอไรเซอร์ได้ด้วยค่ะ ก็คือทาทาไปเลย แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเออมันดูมันดู bright ขึ้นนะคะ แล้วก็ดูไม่ได้แบบโทรมทั้งๆที่คืนนั้นคือเรานอนดึกมากอะไรเงี้ย
อืม
คือจริงๆพอพอรู้ว่าแบบเป็นโสมสีขาว เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะแพ้โสมไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายๆคนก็แพ้ แต่คิมไม่แพ้เลย ทั้งๆที่เป็นผิวบอบบางมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เลยบอกบอกผู้จัดการนะคะว่าแบบเอาค่ะ <laughs> รับ
เออ
<laughs>
ค่ะอะไรอย่างงี้
ไหน
ค่ะ
โอ้โห
ขอดูเนื้อเขาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ต้องทราบนะฮะว่าคิมเป็นลูกครึ่งฝรั่งผิวฝรั่งเนี่ยจะค่อนข้างที่จะค่อนข้างโทษนะฮะมันจะมันจะค่อนข้างที่จะรูขุมขนจะค่อนข้างใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ
ผิวเอเชียทั้งหลาย
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ใช้แล้วแบบ
มันต้องตบด้วยเหรอ
คือรู้เลยว่า ใช่ต้องตบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยทา เพราะว่าอันนี้เป็นเปปไทด์
อ๋อแล้วมันเป็นยืดยืดอ่ะมันเป็นออฟเปปไทด์
ใช่ค่ะ เป็นเปปไทด์ค่ะ คือทาแล้วรู้สึกว่าหน้าแบบขาวกระจ่างใส ตามชื่อเลยค่ะ Age White Serum
หลายๆคนน่ะกลัวว่าเวลาทาแล้วเห็นพอมันมันโอ๊ยมันยืดยืดมันจะเหนอะหรือเปล่า
คือคิมเป็นคนที่อุดตันง่ายมากด้วย
ใช่พี่คิมมาอุดตันง่าย
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าพอใช้อันเนี้ยไม่อุดตันเลย เพราะว่าเขาซึมแบบเขาซึมง่ายอะคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เพราะว่าสารสกัดของเขาเป็นของธรรมชาติ และคิมเป็นคนที่ serious กับเรื่อง product ที่เรามาใช้บนหน้าค่ะ
เรื่องของดารากับผิวพรรณเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะกล้องที่เข้ามาถ่ายพวกเรานี้มันเห็นทุกรูขุมขนจริงๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องดูแลผิวพรรณของตัวเอง อย่างคุณวุ้นเส้นเราต้องยอมรับมานั่งอยู่ตรงนี้หลายครั้ง ผิวสวยผิวเนียนขาวดูดีมาก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยนะฮะเธอเป็นเจ้าของเซวานี่เองนะฮะ วันนี้จะมีเอามาฝากพวกเราสองคนสักหน่อยไหม
อ่า
โอ้มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอามาฝากเลย
โอ้โห ไวท์เซรั่มนะฮะ
ค่ะ
เซวาของโดยคุณวุ้นเส้นนะครับวันนี้
เอาอย่างนี้พี่คิม
อืม
พี่คิมเอามาฝากเราแต่คุณผู้ชมเนี่ยแหละเขาก็อยากได้เหมือนเราต้องทำยังไงคะพี่คิม
อืม
ก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดได้เลยค่ะ เซวาไทยแลนด์หรือไม่ก็ ไลน์ แอดเซวาไทยนะคะ
อ่าง่ายๆหรือว่าพิมพ์
ใช่
Google ก็เจอ
พิมพ์ Google แล้วก็พิมพ์ว่าเซวาก็เจอเลยค่ะ หาง่ายมากเลยค่ะ
หรอแล้ววันนี้เนี่ยพี่คิมก็บอกว่าเอาโปรดีๆมาฝากด้วยซึ่งเขาบอกว่าปกติเนี่ยราคาเต็มของเขาคือ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท
อืม
วันนี้พี่คิมใจดีพี่คิมจะให้เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้
นี่พูดพร้อมกันเลย
ก็คือได้ไซส์นี้เลยนะ
อ่า
ได้ไซส์นี้เลยค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ
นี่
อืม
ใช้ได้นานค่ะ แล้วก็มีแบบซองด้วยค่ะ คือ แปดมิลลิลิตร ค่ะ สองซอง
อืม
อืมแถมให้ไปอีกต่างหากนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยพี่คิมขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ขอบคุณมากครับคิมเบอร์ลี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ